สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าก็มาเอาบรรยากาศ อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง เนาะ ชีวิตของข้าพเจ้าเองหั่นแหละ อาทิตย์หนึ่งออกตลาดเทื่อหนึ่ง ส่วนหลายก็มาแถวแมคโครนี่แหละ เพราะว่าแมคโครอยู่ประเทศไทยเนาะหมายถึงว่า จะขายประเทศอาหารการกินเป็นหลักเนาะ ที่ว่าจำนวนหลายซื้อจำนวนหลายแบบซื้อเหมาซื้อหยังเอาไปขายต่อก็ได้ นะราคามันก็ถูกคันว่าซื้อจำนวนหลาย อาหารการกินเป็นหลักแล้วก็มีเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้เปตเตอร์เลต เนาะ ครัวเรือนเนาะไปหั่นน่ะมีครบ ราคาก็ บ่แพง เนาะแล้วเรามานี่แล้วเราก็ได้เบิดทุกอย่างถือว่าเรามาเพียงแต่ว่ามาซื้ออาหารมา เมื่อปรุงแต่งเมื่อกิน เนาะแล้วทางนอกมันก็มี คันเราจะกินอาหารแบบอัน แบบกินเลยหั่นน่ะ แต่ว่ามันจะบ่หรูหราคืออยู่ห้างอื่นเนาะ กินก็ได้แปดโมงเขาก็เปิดแต่ว่าเขาเจ้าหั่น มาแต่เช้าหกโมงก็มาแล้วเดี๋ยวนี้ก็แปด โมงก็กำลังสิกลับแล้วนี่ทั้งหน้าเขาเจ้านี่ก็แม่น รถรางไฟฟ้า บี ที เอส เนาะสายสีเหลือง นี่ บี ที เอส สายสีเหลือง อยู่แถว มาแมคโครศรีนครินทร์เด้ออยู่ใกล้บ้านข้าพเจ้า เนาะชีวิตเขาเจ้าก็เรื่องนั้นกันละ อย่างแม่นว่า บ่ บ่ค่อยอยู่บนเก่าดอกก็ ย้ายไปย้ายมาอยู่หั่นแหละเนาะ เข้าใจนำกันว่า เฮามาเช่าเรือนเพิ่นอยู่บ่แม่นเรือนเฮาเอง เนาะเรือนเฮาเองก็มีหั้งบ่อยู่ <laughs> มันเบื่อ <laughs> อยู่ในเรือนตัวเองเรือนตัวเองก็ปล่อยให้คนเช่า เรือนก็ถือว่าบ่แม่นเรือนดอกก็แม่นห้องนั่นล่ะ บ้านเขามันคนต่างประเทศเขาก็ให้แต่ ซื้อได้ตั้งแต่แบบคอนโดมิเนียมหั้นแหละ เนาะ เรือนแท้ๆเป็นหลังแท้ๆมีดินมีดอนเขาบ่ให้ซื้อ เนาะ บ่มีสิทธิ์ให้ซื้อได้เพราะว่าเฮ็ดเป็นโฉนดตัวเองบ่ได้เนาะถ้าว่าซื้อเป็นแบบคอนโดมิเนียมมันสามารถเป็น เป็นของตัวเองได้เขาก็เฮ็ดโฉนดซะหยังให้ ใส่ชื่อใส่หยังเฮาอย่างดีเนาะถือว่าถูกต้องตามกฎหมายเฮาก็ได้เฮ็ด พันธะต่อ เอ่อประเทศไทยเนาะเฮา คันเฮาซื้อหั่นน่ะ ข้าพเจ้าเองก็มีเนาะแต่ว่าซื้อแล้วแต่ว่ามันซื้อโดนแล้ว หลายฟ้าหลายปีแล้วอยู่แล้วจนขี้คร้านจนเบื่อมัน ชมวิวอันเก่าหลาย <laughs> อันนี้สถานี สีเบริงเด้อ สถานีไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรล เนาะ ข้าพเจ้าย่านน้ำมันมันขึ้น เนาะ ว่าเขาว่าวันที่สามสิขึ้นน่ะนะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วดิ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ก็เลยใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อนวันที่สามเนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วมันยังบ่ขึ้นมันยัง สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเก้าสตางค์อยู่เก่าข่าวก็เป็นข่าวลือไป ก็บ่เป็นลือดอกมันเป็นข่าวว่า วันที่สามหั่นรัฐบาลเพิ่นจะบ่ เขาจะว่าบ่อุ้มแล้วหั่นนะ รัฐบาลเพิ่นจะบ่อุ้ม เมื่อเพิ่นบ่อุ้มแล้วหั่นน่ะ อุ้มเรื่องอันราคาหั่นนะ ก็เฮ็ดให้ ราคามันจะขึ้นหั่นนะถ้าเพิ่นบ่อุ้ม ถ้าที่ซาวมาเพิ่นก็หาวิธีแก้ไขให้ใหม่อีกเพื่อ ประเภทรถน้ำมันเนาะ อันรถอันน้ำมันอันดีเซลกาซวนก็ว่าแม่นภาษาลาวกาซวนภาษา ไทยภาษาอังกฤษว่าดีเซลเนาะ ใส่เฉพาะรถขนส่ง ประเภทรถขนส่งฉะนั้นจึงค่อยว่าเพิ่นจะเลยบ่บ่ปรับราคา หาวิธีอุ้มต่ออุ้มราคาบ่ให้มันขึ้นสูงกว่านั้นนะ ให้มันคงโตหั้นนะ บ่ให้เกินสามสิบสองบาทอ่ะ ก็มื้อนี้ยี่สิบสามแล้วก็ยังสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเก้าสตางค์เนาะ มันสามสิบสองหั่นแหละ ข้าพเจ้าเห็นได้ยินข่าวในโทรทัศน์ย่านมันขึ้นราคา ซื้อไว้ก่อนวันที่สามพุ่น <laughs> สร้างมันน่ะซื้อเต็มถังอย่างดี นักรถซื่อๆอ่าสร้างมันเบานัวหัวมวนไปอันนี้เป็นสถานีรถรางไฟฟ้า อ่าสีดานเด้อสีดาน อันนี้รางไฟฟ้าสีดาน นี่รางไฟฟ้าสายสีเหลือง สีดาน ไปไปไป เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม นี่แหละ อันนี้แถว แถวสี่แยก สี่แยกข้างหน้าไปมันไปทะเลเนาะ อีกสิบลักก็ฮอดทะเลแล้วนี่นะ ข้างหน้า ไปทะเล เนาะสมุทรปไปสมุทรปราการไปซ้ายไปบางพลีไปขวาไปสำโฮง นะครับผู้ชม ไปซื้อเราไป สมุทรปราการหรือว่าไปแคมป์ทะเลพุ่นแหละเพราะว่าสมุทรปราการมัน เมืองติดทะเลเด้ ทะเลก็บ่แม่นทะเล ทะเลท่องเที่ยวแบบตากอากาศเด้อ ทะเลท่องเที่ยวแบบตากอากาศบ่แม่นท่องเที่ยว แบบลิ้นน้ำเพราะว่าชายหาดมันบ่มี มันมีแต่ขี้ตมมันมีแต่สามันมีแต่หาดขี้ตม หาดทรายบ่มี หาดขี้ตมเพิ่นป่าทรายเลนหั่นน่ะ แต่ว่าแถวนี้อากาศมันดีที่สุดเพราะว่า มันมีลม มันมีจุดได้ลมนี่นะแถวบางปูเด้อ ไปหน้านี่ก็สิไปบางปูแล้วแต่ว่าต้องเลี้ยวขวาเนาะมันบ่ได้อยู่แคมป์ทะเลเด้อ ไปหน้าจะไปหาสิว่าไปบางพลี ไปวัดบางพลีใหญ่วัดบางพลีน้อยแล้วก็ไปวัด บางบ่อเออบ่ไปวัดเด้อไปบางบ่อพุ่นละเมืองบาง เมืองใหญ่บางบ่อก็ได้นะขึ้นกับสมุทรปราการเบิดล่ะ แถวนี้มันขึ้นกับสมุทรปราการเด้อสายแดนระหว่าง เนาะ กรุงเทพมหานครกับสมุทรปราการเนาะ เส้นทาง ตัวนี้เขาเอิ้นเส้นทางเทพารักษ์เนาะ เส้นทางขนานไปกับ อันนั้นเส้นทางอันบางนาตราดเนาะ ขนานไปเลยเนาะตัวนี้จะไปขนานไป จนฮอด บางบ่อพุ่นล่ะ เนาะแล้วก็ขนานกับเส้นทางอัน อยู่ซ้ายเด้อซ้ายเป็นขนานกับ อันนั้นบางนาตราดเนาะ ขวาจะเป็นบางอันขนานไปกับเส้นทาง สุขุมวิทหมายเลขสามเนาะอยู่ห่างกันเนาะระหว่างซ้ายขวาห่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดแปดลักนี่แหละ สุดเหยียดกับสิบลักนี่แหละเนาะ คือเขาจะแลนมาแหละ อัน อันนี้เป็นเส้นทางหนึ่งเพื่อระบาย เนาะระบายการสัญจร ของอันนั้นซอยเส้นทางบางนาตราด เพราะว่าบางนาตราดนี่มันจะไปหน้านี่จะไปหาสนามบินสุวรรณภูมิเด้ สนามบินสุวรรณภูมิมันจะอยู่ตรง นั่นแหละตรงบางพลีนั่นแหละ เนาะ อยู่ซ้ายสวยกับบางพลีหั่นแหละ เนาะ วัดบางพลีใหญ่หั่นแหละ แล้วจึงค่อยว่า อันนั้นนะ มันจะสัญจรนั่นบางนาตราดหั่น จากอันจากสุขุมวิทเนาะไปหาบางนา ไปหาสนามบินสุวรรณภูมิ รถจะติดตลอดส่วนหลายเนาะแม่นยาม แปดเก้าโมงเนาะสิบโมงเนาะแล้วก็มื้อแลงห้าหกโมงจนฮอด จนฮอดแปดเก้าโมงแลงพุ่นล่ะหั่นนะ คันมื้อใดฝนตกแฮงติดแบบอัมพาตเลยนะ จึงก็เส้นทางตัวนี้ก็ระบายให้ก็ระบายให้ก็ติดคือกันนะเส้นทาง เทพารักษ์นี่นะ ยามมันติดมันก็ติดกันแต่ว่ามันระบายให้เนาะ ระบายการสัญจรให้ ให้เส้นทางบางนาตราดเนาะ อืม นั่นนะ อ่าน แล้ว เบื้องซ้ายมือก็มีขายอาหารการกินหลายเจ้าของบ่อยากแวะซื้อเพราะคาด มันยากมันจอดรถยากย่างไปก็ยากเข้าแมคโครอย่างเดียวซื้อได้ครบทุกอย่าง อาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่งก็บ่ บ่มาหลาย มาหลายเงินก็หมดเพราะว่า คันเข้าแมคโครแล้ว ซื้อเครื่องแล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็บ่ต่ำกว่า สองพัน บาท เนาะ สองพัน บาทให้กุ้มอาทิตย์หนึ่งส่วนหลายเครื่องใช้เครื่องสอยแบบจำเป็นหั่นแหละ อาหารการกินค่อยซื้อรายวันเอา กินสุกเอานะ นี่ล่ะชีวิตข้าพเจ้านะครับผู้ใดได้ติดตามข้าพเจ้านี่แม่นว่า ก็ได้เห็นชีวิตแบบนี้แหละ ข้าพเจ้าก็บ่อยู่เก่าดอกย้ายไปย้ายมาไป บ่ได้อากาศดีแด่บ่ได้บรรยากาศดีแด่ ไปเนาะ ย้ายไปหั่นน่ะ ย้ายไปติ๊กๆเนาะ ทางหน้าข้าพเจ้ามันเส้นทางอันนั้นน่ะด่วนหมายเลขเก้าเด้อนี่นะ ไปซ้ายไปบางนา ไปขวามันไปพุ่นละ มันเป็นวงแหวนอ้อมนอกไปขวามันไปทะเลพุ่นละบ่เป็นทะเลสมุทรปราการนี่สามารถไปทะเล สมุทรสาครสมุทรสงครามไปฮอดเพชรบุรีพุ่นได้เนาะทางเลขเก้าตัวนี้เขาเอิ้นเส้นทางวงแหวนรอบนอก เส้นทางวงแหวนรอบนอกเป็นทางด่วนนี่ครับเจ้าลอดกล้องมานี่ ทางด่วน มันอ้อมเด้มันจะอ้อมกรุงเทพมหานครเป็นทาง เขาจะชื่อว่าวงแหวนวงแหวนนี่คือกับแหวนนั่นแหละ แต่ว่ารอบนอกวงแหวนรอบนอกเพิ่นว่า นอกสุดแล้วนี่นะอ้อมกรุงเทพมหานครนั่นน่ะ เนาะ อ้อมฮอด อ้อมไปอ้อมมาไปหาสามารถไปได้ ทั่วทิศทั่วสารทิศเนาะ ไปเหนือไปตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกก็ได้เนาะไปเบิดเส้นทางเลขเก้านี่แหละ เนาะแต่ว่าเส้นทางเลขเก้าทางด่วนเสียเงิน เนาะส่วนอันตัวตัวไปทางเหนือเนาะ ตัวไปทางเหนือหรือว่าไปอัน เออหรือว่าไปตะวันออกหั่นนะเออหรือว่าไปตะวันนั่นน่ะตกหั่นนะ ไปตะวันตกหั่นมันจะบ่แล้วเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ ทางด่วนน่ะแต่ว่าก็ใช้ทางธรรมดาทางบ่ได้เสียเงินแต่ว่ารถมันติดหลายเด้อท่านผู้ชม รถจะติดหลาย คันอันใดบ่ได้เสียเงินแม่นรถติดเขาเข้าใจเอาเองนั่นแหละ ทางอันนั้นบางนาตราดคือกันบางนานี่น่ะคันอัน ทางเทิงเนาะทางเทิงเส้นทางบางนาตราดให้แม่น อัน ทางด่วนบูรพาวิถี จากสุขุมวิทไปได้ฮอดพุ่นแหละ ฮอดอันชลบุรีพุ่นแหละนั้นเสียเงินประมาณร้อยบาทนี่แหละ ได้ยินว่าสิขึ้นราคาแล้วก็สิเป็นร้อยกว่าบาทละบาทนี่ อ่า อันนั้นทางด่วนหันบ่ติดเนาะ ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเสียเงินแต่เสียเงินค่าแล่นไวหันร้อยบาท เนาะ ทางเส้นทางบูรพาวิถีหัน ส่วนนั้นเส้นทางอันบางนาตราดเส้นทางหลวงแห่งชาติ เพราะฉะนั้นจะบ่ได้เสียเงินแล้วก็ต้องรถติด เนาะคันเป็นเวลาธรรมดาคือวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยังจั่งซี้หั้นน่ะ เวลาอันธรรมดานี่นะ มันก็บ่ติด แต่ว่าคันฮอดสนามบินสุวรรณภูมิแล้วน่ะโอ้ย จะสุใกล้คันผู้ใดสิไปสนามบินสุวรรณภูมิมันขึ้น ขึ้นทางด่วนโลด ทางด่วนบูรพาวิถีโลดจะสุไปอันนี้นี่คันบ่ฟ้าวบ่ฟัง เออคันฟ้าวคันฟังหั่นน่ะคันคันบ่ฟ้าวหั่นก็เออไปได้นี่ไปตามเส้นทางตัวข้าพเจ้านี่ก็ได้มุ่งหน้าไปโลดนี่น่ะบ่ได้เสียเงิน บ้านเขาก็คือบ่คือคือสปป.ลาวแล้วก็เริ่มมีทางเสียเงินแล้วเด้บ่ นครหลวงเวียงจันทน์ไปหาวังเวียงก็เสียเงินเนาะ ของธรรมดา ของธรรมดาของธรรมดาต้องได้เสียเงิน อยากอยากสะดวกอยากแล่นไวก็ได้เสียเงิน นี่ อ่าเขาจะสิเล่าให้เฮาเท่านี้เนาะโอ้ยาวเราแล้วก็ยาวไปนี่นะ ซ้ายมือนี่ตลาดตอนเช้าคนก็มาซื้อมาของซื้อ หลายเอาที่ได้ยุติคลิปเท่านี้เนาะ โชคดีโชคดีหมดทุกคู่ทุกคนเด้อ เนาะ